มาจ้า กินแซ่บโชว์วันนี้นะคะ ข้าวขาหมู นี่ หมูล้วนๆ หมูเนื้อหนัง แม่จะชอบกินแบบเป็นเนื้อหนังค่ะทุกคน คำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม อืม แล้วก็นี่ พริกกระเทียม ถ้ากินข้าวขาหมูต้องมีพริกกระเทียม นี่ อือหือ อร่อยมาก อืม อืม